มะม่วงมัน
อ่าพี่เชมจิ้มดูอันนี้พริกเกลือนะพี่เชมกินพริกเกลือใส่พริกนิดหน่อย
มันเปรี้ยว
เป็นไงอือหือ
กินได้อร่อยมาก
เป็นไง
ไม่อร่อย
อร่อยไหม โอ้
อร่อย
สวัสดีครับวันนี้ฉันชายกับพี่เชมจะมาทำปอกมะม่วงกินกัน
โอ้โหปอกมะม่วงกินกันมะม่วงเปรี้ยวหรือมะม่วงมันลูก
มะม่วงมัน
มะม่วงมัน
เชมว่าเป็นมะม่วงเปรี้ยวหรือมัน
มัน
อ่าถ้าใจบอกเปรี้ยวพี่เชมบอกมันใช่ไหมเราลองมาปอกกัน
ไม่ใช่บอกมันชอบกิน
ใช่ใช่
เออ
มันชอบกินมัน
อ่าเดี๋ยวเรามาปอกแล้วก็มาชิมนะว่ามันจะเปรี้ยวหรือมัน
ใช่มันจะเป็นรสชาติยังไง
ต้องลอง
อยากกินมันอยาก
อ้าวเริ่มเลยแม่นกปอกเลย
เดี๋ยวแม่นกปอกให้ดูก่อนลูกนึงนะโอเคไหมครับ แม่นกถนัดซ้ายนะ
อืมดูสิ
คุณชาย
โอ้โหนี่การปอกนะ
ก็ถนัดคุณชายก็ถนัดซ้ายเหมือนกันถนัดค่ะ
แต่เด็ก เด็กๆต้องมีผู้ใหญ่ดูแลเพราะว่าอะไรเดี๋ยวมันบาดมือเนาะ
เขาเรียกว่าของมีคมนะครับ
ใช่ของมีคมต้องให้ผู้ใหญ่ดูแลนะลูกนะ
คุณชายต้อง
อย่าเอามาเล่นเองนะคะ
มาขอบ้าง
อ่าทีนี้
อ่า
เดี๋ยวแม่นกวางก่อนพี่เชมเดี๋ยวแม่นกจะ
เหยียบไข่
หั่นหัวมัน
อ่าหั่นขั้วมันออกไหมนก
ของยายไม่ต้องหั่น
ล้างก่อน
ความเล็กลงแล้ว
ลา
ชายก็ต้องหั่น
รอกินดูซิว่ารสชาติมันจะเปรี้ยวหรือว่ามันจะมันนะ อ่า
พี่เชมดูนะระวังนะ
พี่เชมปอกครั้งแรกเลยนะค่อยๆนะครับ
ครั้งสองแล้วครั้งที่สองแล้ว
อ่า ครั้งที่สองแล้วพี่เชมจะปอกมะม่วงกินเอง <laughs> ไหนดูปอกดูสิ
น้องท่านชายปอกไหมครับวันนี้หรือยังอ๋ออยากลอง
ชายลองซิอ่าอ่าแม่นกจับช่วยแม่นกจับช่วยอย่างนี้นะครับอย่างนี้อ่านี่คือเด็กวัยประมาณนี้ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลนะครับ เราดูที่แม่นกฝานยังไงอย่าไปใกล้นะอยู่ดูไกลๆนะน้องๆนะเพราะว่าถ้าเราเพราะว่าของมีคมไงลูก
พอลูกพอ
อ่าฉันชายถอยไปเหมือนที่ฉันชายจุดเตาตอนนั้นไง
พอไป
ดีมาก
ทุกคนกำลังลองกินมะม่วงโอ้โห ดูสิวิธีการฝานดูสิ เป็นไงน่ากินไหมครับทำหน้า
อืมพี่เชมเคยกินมะม่วงเปรี้ยวไหม
เคยครับ
อ๋อฉัน
เคยมาร้อยปีแล้วครับ
คนร้อยปีเลยเหรอคุณ <laughs> ฉันชายเคยกินไหมลูก
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอครับ
กินแต่เคยเคยกินนิดเดียวปั๊บ
เหรอ
และเส้นชัยก็ บอกว่าอร่อย
เปรี้ยว
อืมเปรี้ยวใช่ไหม
เปรี้ยว เปรี้ยวแต่นี้อาจจะเป็น
แต่มะมะม่วงเนี้ยมันเป็นมะม่วงเดือนเก้าเป็นมะม่วงที่อร่อยนะแม่ออยซื้อมานี่
มะม่วงมันหรือเปล่าครับ
มันต้องลองชิมดูนะอืม
มันเทศ
<laughs> มะม่วงมันเทศมะม่วงมันเทศอ่ะ
อยากลองแล้วอ่ะ
อืมมันเป็นมะม่วงที่
อยากรู้ว่าเป็นมะ
ขนาดเรากินเปล่าๆไม่จิ้มอะไรมันก็อร่อยนะลูก นี่นี่นี่เห็นปะ ดูแม่นกฝาน มีดคมมากน้องๆต้องนั่งห่างๆนะเพราะอันตรายมากห้ามไปเอาหยิบมีดมาฝานเล่นเองนะเพราะอันตรายนะคะน้องๆนะ
เย้ ถ้ามันโดนจิ้มตาโบเบตาย
อ๋อ มันจะเลือดออกโดนมือเลือดออกเลยนะ
ไม่ตายหรอก
ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลนะคะ
ก็ถ้าโดนตา
ว้าวแล้วเราก็ปอกมะม่วงเสร็จแล้ว
โอ้พี่เชมอยากชิมละ
พี่เชมอยากชิมเลยเดี๋ยวลองลองไม่จิ้มดูสิเราลองไม่จิ้มดูเราลองแบบไม่จิ้มดูอืมลองกินแบบไม่จิ้ม
เอากินก่อนกินแบบไม่จิ้มก่อน เป็นไง
มะม่วงเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานนะ
เป็นรสชาติยังไง
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน
อืม อืมเอาลองแบบจิ้ม
อ่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
ต้อง
รสช่อง
มาก
ลองชิมอ่ะ
อ่า อ่าคุณชายลองชิมดู
เอาโมเมนต์ให้ท่านผู้ชมดูสิครั้งแรกของชายมะม่วง
เปรี้ยว
มะม่วงมัน
อ่าพี่เชมจิ้มดูอันนี้พริกเกลือนะพี่เชมกินพริกเกลือใส่พริกนิดหน่อย
มันเปรี้ยว
เป็นไงอือหือ
อืมกินได้อร่อยมาก
เป็นไง
ไม่อร่อย
อร่อยไหม โอ้
อร่อย
กินใหญ่ดูแม่นกกินอือแม่นกกินใหญ่ ดูสิพี่เชม พี่เชม
คลิปนี้ขอพอแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องชายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
กินโชว์เลย
โอ้โห